สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการทำภาพแบบบริเวณที่คลิกได้บนหน้าร้านค้าของเราใน Shopee ทำยังไงนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ หมูก็จะทำภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอเราเอาเมาส์เนี่ยไปติ๊กตรงโลชั่นนะคะ เขาก็จะพาเรามาสู่หน้าลิงก์สินค้าของเราที่เป็นโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะในภาพเมื่อสักครู่จะมีโลชั่นสบู่แล้วก็เซรั่มเนาะเดี๋ยวเราจะลอง back กลับไปนะคะ แล้วเราจะกลับไปดูที่ภาพเดิมกันนะคะ แล้วหมูนะคะจะลองเอาเมาส์นะคะ ไปคลิกตรงสบู่โกโก้ดูนะคะอ่ะพอเราเอาเมาส์ไปคลิกตรงสบู่โกโก้นะคะ แล้วดูซิว่ามันจะไปสู่หน้าลิงก์สินค้าสบู่โกโก้ไหมนะคะ นี่เลยนะคะก็เข้ามาสู่หน้าลิงก์สินค้าสบู่โกโก้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ หมูจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าการทำแบบนี้ทำยังไงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องทำภาพสินค้าให้เรียบร้อย อันนี้หมูทำผ่าน Photoshop มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็พร้อมจะเอาภาพนะคะ ไปลงใน Shopee แล้วนะ โอเค พอเราทำภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่เว็บไซต์ Shopee เพราะว่าเราจะทำผ่านทางคอมนะคะ จากนั้นนะไปที่เมนู Seller Center ค่ะ พอเราเข้ามาในหน้า Seller Center นะคะ สังเกตซ้ายมือเลยนะคะ ให้เลื่อนมาตรงการตกแต่งหน้าร้านค่ะ พอเราคลิกมาตรงการตกแต่งหน้าร้านแล้วใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นหน้าตานี้เนาะ จากนั้นกดแก้ไขการตกแต่งค่ะ ก็จะเข้าสู่การตกแต่งหน้าร้านค้าเราแล้วนะคะ ที่นี้นะคะ หมูก็จะเขาเรียกว่าเพิ่มเฟรมภาพเข้ามานะคะ ที่เราจะ ที่เป็นภาพตอนต้นไลฟ์นะคะ โอเค ภาพหรือว่าเฟรมที่หมูจะใช้นะคะ หมูจะเลือกเป็นแบบภาพบริเวณที่คลิกได้ ซึ่งภาพจะอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามัน 3/10 แปลว่าเราสามารถใช้เฟรมนี้บนหน้าร้านค้า Shopee ได้ถึง 10 และหมูใช้ไปแล้ว 3 ภาพ อันนี้จะเป็นภาพที่ 4 นะคะ โอเค หมูก็จะกดนะคะ แล้วก็ลาก แล้วเราก็สามารถลากไปวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะวางได้เลย โอเค หมูจะให้ภาพอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ จากนั้นนะก็มากดตรงนี้เลยค่ะ มาอัปโหลด แล้วก็กดเลือกจากเครื่องของคุณก็คือภาพจากในคอมของเรานั่นเองนะคะ เราก็ทำการเลือกภาพค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่หมูแต่งมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าลองสังเกตนะคะ ใต้สินค้าหมูจะมีบอกว่าคลิกที่รูปสินค้าเพื่อดูรายละเอียดแต่ละชิ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะ โอเค พอเราเช็คภาพเสร็จปุ๊บ เรากดยืนยันได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะเจอนี่เลยค่ะ ปุ่มให้เราแก้ไขจุดใส่ลิงก์นะคะ เราก็คลิกไปได้เลยค่ะ พอเราคลิกมาแล้วนะคะ เราจะเห็นเป็นแถบสีน้ำเงินตรงนี้เนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าจุดที่เราจะลากขอบนะคะ สินค้าแต่ละชิ้นของเรานะคะอ่ะโอเค หมูก็จะทำการลากที่เป็นอันนี้นะคะ ที่เป็นแบบสีฟ้า เราก็จะเขาเรียกว่าลากภาพหรือว่า crop ภาพนะคะ ในบริเวณที่เราต้องการได้เลย ซึ่งหมูจะ crop ทีละสินค้านะคะ โดยที่ไม่ให้พื้นที่มันทับกันนะอันนี้จะเป็นในส่วนของโลชั่น หมูก็จะ crop ภาพประมาณนี้นะคะ พอจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ มันก็จะมีปุ่มให้เราเพิ่มลิงก์นะ ให้เรากดเพิ่มลิงก์ค่ะ จากนั้นกดหน้ารายละเอียดสินค้านะ แล้วก็ให้เราเลือกสินค้านะคะ หมูจะเลือกเป็นสินค้าโลชั่นโกโก้ ซึ่งลิงก์สินค้ากับรูปจะต้องตรงกันนะคะเพื่อนๆ โอเค เราก็ใส่ลิงก์สินค้าเสร็จแล้วนะคะ หมูก็จะมาต่อสบู่โกโก้ ก็กดเพิ่มจุดใส่ลิงก์ได้เลย ซึ่งใส่ได้ทั้งหมดถึง 10 ลิงก์เลยนะคะ พอเรากดปุ๊บอันนี้ก็จะมาแล้วเป็นอันที่2นะคะ หมูก็จะทำในส่วนของสินค้าที่เป็นสบู่นะคะ ลิงก์ที่2 ชิ้นที่2ค่ะ เราก็แคปภาพ crop ภาพประมาณนี้นะคะ โดยที่ไม่ให้พื้นที่สีฟ้าตรงนี้ทับกันนะ โอเค พอเราลากได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ทางด้านขวามือมากดเพิ่มลิงก์นะคะ เราก็กดหน้ารายละเอียดสินค้าค่ะ หมูก็จะเลือกเป็นสินค้าสบู่โกโก้นะคะ เป็นแบบก้อนเดี่ยวก็จะเป็นอันนี้นะคะ เพื่อให้ลิงก์กับสินค้าตรงกันนะ แล้วก็ต่อด้วยอันที่3นะคะ ก็กดเพิ่มจุดใส่ลิงก์นะคะ แล้วก็อันสีฟ้าตรงนี้ที่ขอบมาแล้วนะคะ เราก็ลากได้เหมือนเดิมเป็นอันที่3นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสินค้าที่เป็นเซรั่มโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ เราก็แคปขอบไปตามที่เราต้องการได้เลย แต่ว่า3อันนี้นะจะต้องไม่ทับกันนะพอเราได้ตำแหน่งเสร็จแล้วทำเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มาคลิกตรงเพิ่มลิงก์ได้เลยนะคะ พอเราแบบว่าแคปเสร็จแล้ว ขอบภาพเรียบร้อยนะคะ ก็กดเพิ่มลิงก์กดหน้ารายละเอียดสินค้านะคะ แล้วก็ไปที่ลิงก์สินค้าตัวเซรั่มโกโก้กดยืนยันนะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเราทำแบบการขอบภาพกำหนดพื้นที่ใส่ลิงก์สินค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ พอเราเช็คทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะว่าโอเคเราถูกต้องไม่ตกหล่นตรงไหนไม่ผิดพลาดตรงไหนจากนั้นกดปุ่มยืนยันได้เลยจ้า ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำภาพแบบบริเวณที่คลิกได้นะคะ เราก็มากดบันทึกฉบับร่างได้เลยนะคะ เพื่อบันทึกทั้งหมดที่เราทำไปที่เราทำกันไปเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นนะหมูก็จะกดเผยแพร่ทันทีค่ะนะคะ เพื่อเอาที่เราปรับนี้ เผยแพร่ไปทั้งหน้ามือถือ แล้วก็เว็บไซต์ของเราด้วยนะคะ กดเผยแพร่ทันทีนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเผยแพร่สำเร็จสำหรับทางมือถือนะคะ ทีนี้นะคะหมูก็จะทำการกดไปที่ใช้เป็นการตกแต่งหน้าร้านค้าในเว็บไซต์ก็คือที่เราทำกันไปเมื่อสักครู่นะคะ หมูต้องการให้ที่หมูแก้ไขไปนะคะ มันปรากฏอยู่ที่ หน้าร้านค้าหมูใน Shopee ผ่านทางคอมด้วยนะคะ ก็กดเผยแพร่ไปยังหน้าร้านค้าในเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ อันนี้ก็เป็นผ่านทางคอมนะคะ ก็คือเวลามีลูกค้าเข้ามาดูหน้าร้านค้าเรา ใน Shopee ผ่านทางคอมนะคะ ก็จะสามารถเห็นได้ตามที่เราแก้กันไปเมื่อสักครู่เลย เดี๋ยวเรากลับมาดูที่หน้าร้านค้าของเรากันอีกทีนึงนะคะว่าที่เราทำกันไปนั้นนะคะทำได้ไหมทำสำเร็จไหมนะคะ เราก็จะเลื่อนมาตรงภาพที่เราทำนะคะ ก็คือภาพนี้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะ ถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปวางตรงจุดอื่นเนี่ย ตรงเมาส์นะคะ มันจะเป็นแบบเป็นเมาส์ลูกศรแบบธรรมดาเลยนะคะ แต่ถ้าเราเอาเมาส์หรือว่าลูกค้าเนี่ยเอาเมาส์มาจิ้มหรือเอามาวางตรงที่เราขอบกันไว้ที่เราทำกันก่อนหน้านี้นะคะ ตัวเมาส์เนี่ยมันจะกลายเป็นรูปมือเพื่อบ่งบอกว่าตรงนี้สามารถคลิกได้ แต่ถ้าเอาเมาส์ไปวางอยู่ตรงนอกเหนือตำแหน่งนะคะ มันก็จะเป็นเมาส์แบบลูกศรแบบธรรมดา ทีนี้นะคะ หมูก็จะลองคลิกในตัวของโลชั่นดูนะคะว่าที่เราคลิกตรงโลชั่นมันจะพาเราไปสู่หน้าโลชั่นโกโก้หรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะเผื่ออันนี้อาจจะเป็น เหมือนเราเช็คด้วยหรือว่าบางทีถ้าเกิดลูกค้ามาดูแล้วกดจริงๆนะคะแบบลูกค้าจะสามารถกดได้ไหมแล้วก็พอกดไปแล้วสินค้าที่เราเชื่อมมานั้นถูกต้องไหมอ่ะโอเคก็คือกดโลชั่นก็เข้ามาสู่หน้าโลชั่นนะคะจากนั้นกด back กลับไปเดี๋ยวเราจะไปเช็คสินค้าชิ้นที่2กันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวสบู่โกโก้นะคะโอเคหมูก็จะเลื่อนลงมานะแล้วก็มาคลิกตรงสบู่นะคะสบู่โกโก้ว่าพอเราคลิกไปแล้วนะคะลิงก์ที่เราใส่มานั้นเชื่อมกับสินค้าตรงกับสินค้าไหมนะ อ่ะก็จะเป็นสบู่โกโก้โอเคเราเช็คแล้วว่าถูกต้องนะคะภาพกับสินค้าลิงก์ตรงกันเราก็ back กลับไปเพื่อที่จะไปเช็คของเซรั่มโกโก้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะ จากนั้นนะคะเราก็จะติ๊กไปตรง ขวดเซรั่มโกโก้นะคะที่หมูทำแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าหมูมีใต้ภาพเนาะว่าคลิกที่รูปสินค้าเพื่อดูรายละเอียดแต่ละชิ้นเนาะนะคะหมูก็เลยจะต้องทำแยกแบบนี้นะคะพอเราคลิกมาที่ตัวเซรั่มโอเคก็มาสู่หน้าลิงก์สินค้าเซรั่มโกโก้เท่ากับว่าที่เราทำไปนะคะรูปสินค้าลิงก์ที่เราเชื่อมตรงกันหมดเลยนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับการทำภาพแบบบริเวณที่คลิกได้ เขาเรียกว่าบนหน้าร้านค้าของเราใน Shopee ค่ะหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการแต่งหน้าร้านค้าของเราบน Shopee แบบว่าสวยๆหรือว่าต้องการแบบให้ลูกค้าคลิกแบบนี้ได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ